สวัสดีค่ะพี่น้อง เราก็มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า เป็นเรื่องที่ดินที่ดอนล่ะพี่น้องเอ้ย ที่ดินที่ดอนอีกแล้ว อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลก เกิดจากเจ้าหน้าที่รัฐ <sighs> หันสิว่าทุจริตก็สิว่าเป็นการใส่ร้าย แต่ว่ามันก็เป็นไปในรูปแบบนั้นจริงๆ ได้มีการเก็บค่านั่นค่านี้จากประชาชนแล้วออกโฉนดปลอมให้เขา มันสิบ่ปลอมจั่งใด จั่งมาเถียงหน้าด้านๆ เพิ่นว่ามันบ่แม่นของปลอม มันเป็นของจริงแหละ ออกจากทางราชการ แต่เพียงแต่ว่าเพิ่นบ่ได้มีอำนาจเซ็น แต่เพิ่นเสนอหน้าไปเซ็น เป็นการประมาทเลินเล่อ เพิ่นว่าจั่งซี้ ตั้งใจสิไปแก้ไขให้กับชาวบ้านแหละ แต่ว่ามันผิดพลาด ก็คือชาวบ้านนี่มาร้องสื่อก่อน แล้วเรื่องมันแดงก่อน คิดโดนโดน 14 ปีเด้พี่น้อง ในระยะ 14 ปี คิดนานมาก จนว่าเจ้าของได้ดิบได้ดีย้ายไปอยู่หม่องอื่นแล้ว จะแม่นคิดโดนโดน คิดโดนเหลือเกิน แล้วชาวบ้านที่เขาเดือดร้อน ที่เขาสิเอาที่เอาทางเขาไปขาย สิเอาที่เอาทางไปปันลูกปันหลาน สิเอาที่เอาทางไปเข้าธนาคาร เอาเงินมาใช้ ก็บ่สามารถที่สิเฮ็ดอิหยังได้ บ่แม่นว่าชาวบ้านนี่บ่ได้ไปร้องที่กรมที่ดิน แต่ว่าไปร้องแต่บ่ถูก บ่ได้รับการตอบรับจากข้อเรียกร้องของชาวบ้าน หลังจากนั้นชาวบ้านเขาก็เลยมาร้องสื่อ พอร้องสื่อปุ๊บ อิหยังมันก็ดูง่ายไปหมด แต่ขนาดนั้นก็ยังโดนว่าชาวบ้านเนี่ยจะเฮ็ดโฉนดได้อย่างถูกต้อง ก็ต่อเมื่อชาวบ้านจ่ายค่ารังวัด จ่ายค่าโน่นค่านี่ตามที่กรมที่ดินกำหนด แล้วหลังจากนั้นค่อยไปฟ้องร้องเอากับเจ้าหน้าที่ผู้นั้น มันเป็นการปัสสาวะออกให้พ้นทางล้างดากล้างก้นอย่างสุขสำบาย จริงๆ ข้อยคิดว่าทางกรมที่ดินเองน่ะ น่าสิมีงบอีหยังสักอย่างหนึ่งในการช่วยเหลือชาวบ้านก่อน โดยการที่ว่าไปรังวัดไปเฮ็ดโฉนดให้ชาวบ้านให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็ไปไล่บี้เอากับอีนั่นเองก็ได้ตั๊วเนาะ กับอีพนักงานนั่นเองอะ ก็ไปไล่บี้ มันก็บอกอยู่ว่ามันสิยอมรับทุกอย่าง สิรับผิดชอบทุกอย่าง ก็ไปไล่บี้เอานำมัน มาที่นี่สิตั้งกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง โอ้ย ข้อเท็จจริงน่ะโชว์อยู่ต่อหน้าแล้ว บ่ต้องสืบให้ยาก ตั้งคณะกรรมการออกมาแล้วสั่งปลดไล่มันโลด แล้วก็ไปตามไล่บี้มันมีทรัพย์สินอิหยังแหน่ เอามาชดใช้ เอามาเยียวยาชาวบ้านที่เขาเสียหาย 14 ปีที่เขาต้องรอคอย มันบ่แม่นระยะเวลาน้อยๆ เลย บางคนบ่ฮู้ด้วยซ้ำว่าโฉนดที่ตัวเองถืออยู่นั่นบ่แม่นโฉนดจริง โฉนดจริงแหละ แต่บ่สามารถเฮ็ดอิหยังได้ ก็ส่ำว่าบ่ได้มีโฉนด ถือเอกสารที่เป็นเอกสารผี ดีแต่ขี้ดินมันแบกไปบ่ได้ คันมันแบกไปได้นี่มันบ่ยังอะเด้พี่น้อง เว้าอีหลีซะเถาะ บัดนี้หลายคนก็วิตกกังวลหลังจากเบิ่งข่าวนี้ ก็กลัวว่าโฉนดที่ดินของเจ้าของเนี่ย สิบ่แม่นที่ดินจริง ถ้าทุกคนมีข้อสงสัยว่าเป็นจริงบ่เป็นจริง ก็ไปสามารถขอเอกสารรับรองได้จากกรมที่ดินได้ ซึ่ง น.ส.4 จ. จะต้องไปดำเนินการขอพวกเอกสาร หรือว่าไปติดต่อเกี่ยวกับกรมที่ดินเนี่ย ในรอบ 10 ปีเทื่อหนึ่ง 9 ปี 8 ปี 9 ปี เพื่อป้องกันการครอบครองปรปักษ์ ก็ไปลองเบิ่ง บ่เสียหาย บ่จำเป็นต้องถือดองไว้ อีหลี อันนี้เป็นข้อที่จะใช้บอก ใช้กล่าวสู่คน โตของข้อยเองก็เฮ็ดในรูปแบบนี้เหมือนกัน ไปขอเอกสารรับรอง ไปขอสำเนาตัวจริงจากกรมที่ดิน เพื่อที่จะได้เบิ่งว่าสำเนาตัวเองนี่มัน โฉนดตัวเองถูกต้องไหม แล้วก็ป้องกันการครอบครองปรปักษ์ว่าเฮาเนี่ยได้มาติดต่อกรมที่ดินอยู่เนืองๆ บ่ได้ปล่อยปละละเลยทิ้ง หรือว่าจั่งใด เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนหน้าด้านหน้าทนมันมีหลายพี่น้อง มันมีหลาย และอีกคนหนึ่ง อีกพวกหนึ่งก็พวกอันถือญาติ ถือสาย ถือรอง ถือทีมงาน มันก็มี บ่จั่งซั้นมันบ่สามารถออกโฉนดครอบครองปรปักษ์ได้เนาะ แล้วบางทีอะ ครอบครองอยู่ เขาไปฟ้องศาล เขาไปนู่นไปนี่อะ แต่ว่าเอกสารที่เขาไปดำเนินการ ที่เขาหยัง มันบ่มีเอกสารส่งมาให้กับคนที่เขาถือโฉนดอยู่ เพราะฉะนั้นคนที่ถือโฉนดอยู่ก็พึงสังวรไว้ ให้ไปติดต่อกรมที่ดินบ่อยๆ 4-5 ปีก็ไปติดต่ออยู่เนืองๆ เพราะว่าเฮาไม่รู้หรอกว่ามันสิเกิดเหตุอิหยังขึ้นไหม สิได้ฮู้นำว่าโฉนดที่ดินที่เฮาถือ เฮาครอบครองเนี่ย มันเป็นจริงหรือมันเป็นปลอม หรือมันเป็นเท็จมากน้อยขนาดไหน เซฟผู้ใดบ่สู้เซฟเจ้าของ ต่อให้สิเป็นคนเรื่องมากมากก็ตาม เฮาก็ต้องยินยอม เพื่ออิหยัง เพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง แล้วชาวบ้านที่ออกมาเรียกร้องอยู่เรื่อยๆ แล้วทำไมทางกรมที่ดิน ทำไมทาง สส. ทางผู้ว่า ถึงบ่ได้รับข้อมูล ถึงบ่ได้พยายามในการที่จะแก้ไขให้ชาวบ้าน แล้วการที่เจ้าพนักงานออกมาเว้าในลักษณะว่าให้ชาวบ้านจ่ายค่าใช้จ่ายทั้งหมด ค่ารางวัด ค่าแบ่งแยก ค่าขึ้นโฉนด ค่าโน่นค่าเนี่ย แล้วชาวบ้านที่เขาบ่ได้มีเงินล่ะ ที่เขาเอาเงินไปจ่ายอีนางนั้นไปแล้ว เฮ็ดตามขั้นตอนกฎหมายไปแล้ว แต่ว่าเจ้าหน้าที่พนักงานนั่นเฮ็ดบ่ถูกต้องเอง แล้วแบบนี้ทำไมทางกรมที่ดินถึงบ่รับผิดชอบ คุณสามารถที่จะไปเฮ็ดให้ชาวบ้านได้เลย แล้วเอาบิลนั่นไปเรียกเอากับอีพนักงานนั้น แล้วตอนนี้ก็ได้ดิบได้ดี ทั้งๆ ที่เฮ็ดขี้เฮ็ดเยี่ยวไว้กับชาวบ้าน แต่กลับได้ดิบได้ดี ย้ายไปอยู่หม่องอื่น ตำแหน่งสูงขึ้น คืออิหยัง คืออะไร คืออิหยังก่อน แล้วตั้งคณะกรรมการสอบสวน แล้วสอบสวนสิชี้แจงกับชาวบ้านบ่ หรือว่าสอบสวนแล้วก็สิเงียบไป นี่มันเป็นจุดสงสัย บางทีเฮาติดตามข่าวอยู่เพียงแค่หน้าจอ แต่พอเรื่องมันเหมือนสิคลี่คลาย มันก็เหมือนเงียบหายไป มันเงียบหายไป มันก็บ่ได้มั่นใจว่าชาวบ้านเนี่ย เขาสิได้ในสิ่งที่เรียกร้องอยู่หรือเปล่า มันก็เป็นข้องึดของ ก็ยังว่าแหละ ถ้าสมมุติว่าบ่ปฏิบัติตามก็มาเรียกร้องสื่ออีกรอบหนึ่งก็ได้ แต่ข้อยคิดว่าค่าใช้จ่ายค่าหยังอะ กรมที่ดินสมควรที่จะรับเป็นเคสของเจ้าของ แล้วไปไล่บี้กับพนักงานของตัวเอง เฮ็ดงานเหมือนเอกชนแหน่ ให้รัฐ บางทีรัฐอะสมควรเฮ็ดงานเหมือนเอกชนหน่อย เพราะว่ามันสิได้รัดกุม มันสิได้แบบฟึบฟับฟึบฟับเร็วๆ แหน่ ให้มันทันใจประชาชนแหน่เถาะ ขนาดเนี่ยเขาเสียหายมา 14 ปีแล้ว มันสมควรแก่เหตุที่จะต้องเร่งมือเร่งตีนเฮ็ดให้เขาซะ เขาเดือดร้อนเนาะ